จ้ะจะมาพูดถึงเรื่องศาสนานะจ๊ะ ศาสนานี้เป็นสิ่งสำคัญมากในชีวิตของมนุษย์ทุกคน ถ้าหากว่าเรานั้น นะนำมาใช้ในทางที่ผิด มันก็จะเป็นโทษอย่างมหันต์บ้านเมืองจะเกิดความหายนะพินาศล่มจม มนุษย์จะลบลาฆ่ารันฟันแทงกันจนเลือดนองแผ่นดินนะจะมีแต่ความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานโจรปล้นจี้ลักขโมยเต็มบ้านเต็มเมืองนะถ้านำมาใช้ในทางที่ผิด ถ้าหากว่านำศาสนามาใช้ได้ถูกต้องนะใช้ให้ถูกต้องนะ บ้านเมืองเราจะเจริญรุ่งเรืองที่เรียกว่าศรีวิไลศรีวิไลนั่นแหละนะ เราจะมีความสุขอุดมสมบูรณ์ไม่อดไม่อยากไม่ยากไม่จนไม่มีโจรปล้นจี้ลักขโมย คือมันจะมีทิศทางตรงกันข้ามกันเลยถ้าหากว่าเรานำมาใช้ในทางที่ผิดบ้านเมืองเราก็จะเป็นเหมือนเหมือนในปัจจุบัน ในเหมือนในมีการลบกราฆ่ารันฟันแทงฉกชิงวิ่งราวปล้นจี้ทุจริตคอร์รัปชันนะฉ้อโกง หลอกลวงต้มตุ๋นนี่นี่คือเรื่องการเรานำศาสนามาใช้ในทางที่ผิดนะแต่ถ้าเรานำศาสนามาใช้ได้ถูกต้องนะเราทำได้ถูกต้องตามหลักธรรมนะผิดเพี้ยนไม่ได้เลยนะไม่ใช่เรื่องที่จะมาว่ากันเล่นๆเราจะเอาศาสนาไปทำเล่นๆไม่ได้ เหมือนเอาไปทำเหรียญโน่นเหรียญนี่อย่างนี้เนี่ยผิดแล้วนะน่ะนะผิดต่อหลักธรรมแล้วไม่ใช่ธรรมะเพราะธรรมะคือการให้การทานการเสียสละการอนุเคราะห์การเกื้อกูลศาสนามันจะเกี่ยวข้องกับการปกครองบ้านปกครองเมืองถ้าว่าเรานำศาสนามาใช้ไม่เป็นใช้ไม่ถูกเราคิดว่าโอ้ไม่สำคัญหรอกทำอะไรก็ได้อยากจะทำอะไรทำไปเถอะไม่เถอะมันไม่บาปมันไม่กรรมมันไม่เกี่ยวกับบาปหรอกอยากขายอะไรก็ขายไปอะไรอย่างนี้นั้นมันจะส่งผลต่อต่อมนุษย์เพราะศาสนาคือความเชื่อใช่ไหมคือความเชื่อเชื่อถ้าถ้าเราไปเชื่อว่า อ่าเหรียญนั้นจะพาเรารวยปุ๊บนี่ ผีจะพาอยากได้อะไรไปขอเอากับพระพุทธรูปปั๊บเนี่ยเรียบร้อยเลยจ้ะประชาชนเราจะไม่พัฒนาตนเองเลยประเทศชาติบ้านเมืองจะยากจนคนจะยากจนข้นแค้นทั้งทั้งที่ทรัพยากรในประเทศนี้โอ้อุดมสมบูรณ์มีเยอะแยะมากมายประเทศอื่นเขาเข้ามาอยู่ในประเทศไทยเขาร่ำรวยมั่งคั่งกันทั้งนั้นแต่ชาวไทยเองกลับลำบากยากจนเพราะว่าอะไรเพราะเขาเชื่อในศาสนามากจนเกินไปเชื่อว่านั่นคือศาสนา แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ศาสนาที่เขานำมาใช้ว่าเหรียญนั่นพารวยเหรียญนี่โคตรรวยเหรียญนี่ศักดิ์สิทธิ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นโน่นนี่นี่อยากได้อะไรไปขอเอาขอเอานี่นี่คือการหลอกทั้งนั้นเลยนี่แหละจึงเป็นเหตุให้บ้านเมืองของเราเป็นเหมือนอย่างที่เป็นแม้แต่กระทั่งพระเองยังหลอกเลย เรื่องอะไรล่ะประประชาชนปุถุชนคนคนธรรมดาจะไม่หลอกกันหลอกเอาเงินหลอกเอาทองหลอกเอาทรัพย์เอาสมบัติขายรูปขายเหรียญเหรียญนั่นศักดิ์สิทธิ์เหรียญนี่ศักดิ์สิทธิ์เหรียญนี่คือการหลอกลวงเลยแหละล้านเปอร์เซ็นต์พระไม่ควรที่จะไปปฏิบัติแบบนี้แล้วมันจะทำลายมนุษย์ตรงที่ว่ามนุษย์นี่จะเชื่อมีความเชื่อแบบนี้แหละคนมันก็ยิ่งอยากสุขสบายอยากรวยทางลัดใช่ไหมล่ะก็เฮกันไปซื้อเหรียญนั่นเหรียญนี่เหรียญนี่เหรียญนี่อาจารย์นั่นใบเลขหวยใบเลขใบหวยแม่นอะไรอย่างนี้เพี้ยนต่อเพี้ยนต่อหลักธรรมคำสอนของพระเจ้าจะส่งผลให้บ้านเมืองเราพินาศล่มจมเหมือนในปัจจุบัน นะไม่ไม่มีคนที่ว่าจะซื่อสัตย์สุจริตเที่ยงธรรมเกิดขึ้นเลยทุกอย่างมีแต่คนเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวเห็นแก่หอบเห็นแก่กอบเห็นแก่โกยเห็นแก่ลาภเห็นแก่ยศเห็นเงินเป็นพระเจ้าเห็นลาภเห็นยศเป็นพระเจ้าเห็นเงินเป็นพระพุทธเจ้าเห็นลาภเห็นยศเป็นพระพุทธเจ้า ไม่ได้กราบในธรรมไม่ได้ไม่ได้สนใจในคุณงามความดีอะไรเลยนะ นั่นแหละคือนำศาสนามาใช้ในทางที่ผิดแต่ถ้าศาสนานำมาใช้ประโยชน์ในทางที่ถูกต้องตามหลักตามการของศาสนาและศาสนานี่มีหลักการในการปกครองประเทศนี่ถ้าเรานำหลักการของพระพุทธเจ้าคือหลักธรรมคำสอนไปใช้ได้ถูกต้องเนี่ย บ้านเมืองเราจึงจะเจริญรุ่งเรืองศิวิไลไปใช้ได้ถูกต้องก็คือว่าเราต้องมีศีลเราต้องปฏิบัติศีลธรรมในตัวเราเองอ่ะเราไม่ต้องมีพิธีกรรมไม่ต้องไปอาศัยการสวดมนต์อ้อนวอนขอความร่ำความรวยความศักดิ์สิทธิ์ขอให้ปลอดภัยขอโน่นขอนี่คือไม่ต้องขอ นะถ้านำมาใช้ถูกต้องคือต้องสอนให้ประชาชนไม่ต้องไปขอเราทำเองให้ประชาชนทุกคนปฏิบัติศีลธรรมอย่างเคร่งครัดเลย ศีลธรรมแล้วทีนี้พระสงฆ์มีหน้าที่อะไรถ้าบอกว่าทำหน้าที่ผิดพระสงฆ์ทำเนี่ยหน้าที่ที่ถูกต้องก็คือหนึ่งสอนศีลสอนธรรมไปชี้ในทางที่ถูกนะให้เขารู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษและทีนี้พระสงฆ์หน้าที่สำคัญหลักๆยิ่งยิ่งที่พระสงฆ์เราขาดไปนั่นก็คือพระสงฆ์จะต้อง ไม่หลงลาภหลงยศหลงทรัพย์หลงสมบัติคำว่าไม่หลงนี่ทำยังไงทีนี้เมื่อมีทรัพย์เกิดขึ้นพระสงฆ์จะต้องนำทรัพย์นี่มาช่วยเหลือมวลมนุษย์พระสงฆ์จะติดทรัพย์ไม่ได้แม้แต่บาทหนึ่งสลึงหนึ่ง บาทเดียวสลึงเดียวก็ไม่ได้จะโยกเป็นเป็นเงินเป็นเงินของคนอื่นก็ไม่ได้อันนั้นเขาเรียกว่ายักยอกทรัพย์ หลอกลวงเอาทรัพย์ของคนอื่นไปบำรุงครอบครัวของตนก็ไม่ได้ในเรื่องของศาสนาคือความเที่ยงธรรมสำคัญที่สุดแล้วนักการเมืองทั้งหลายต้องเอาความเที่ยงธรรมตรงนี้แหละเงินงบประมาณภาษีอากรนี่ต้องเที่ยงธรรมทำงานทำการก็ต้องเที่ยงธรรมไม่ต้องไปฉ้อไปโกงทุจริตคอร์รัปชันสร้างถนนก็สร้างตามงบประมาณให้มันเต็มสร้างอะไรก็สร้างให้มันเต็มแต่เดี๋ยวนี้การก่อสร้างอะไรก็มีการฉ้อการโกงการทุจริตคอร์รัปชันกินใต้โต๊ะใต้โต๊ะอะไรกันเนี่ยเขาเรียกว่า ขาดศีลธรรมนำธรรมะมาใช้ในทางที่ผิดนั่นแหละบ้านเมืองจะเกิดความหายนะแต่ถ้านำมาใช้ได้ถูกต้องทุกคนถือศีลถือธรรมอย่างเดียวไม่ไปพึ่งวัตถุไม่อาศัยวัตถุไม่ขอขอโชคขอลาภขอพรขอความสุขความเจริญอะไรกับวัตถุนั่นน่ะเราจึงจะมีความสุขเจริญรุ่งเรืองศิวิไล แล้วแล้วมันจะเป็นคุณอเนกอนันต์พันลึกเลยแหละชื่อเสียงของประเทศเรานี่จะโด่งดังเกรียงไกลไปทั่วโลกเลยเพราะบ้านเมืองเราจะไม่มีโจรเลยแต่ที่เขามีโจรปล้นจี้กันเพราะอะไรเพราะศาสนาสอนให้เขาไปถือวัตถุวัตถุที่จะพารวยทีนี้มันไม่รวยจริงเมื่อมันไม่รวยจริงก็มีแต่การเล่นหวยเล่นหุ้นเล่นการพนันมีแต่สิ่งมอมเมาประชาชนเพราะว่าอาจารย์นี่เก่งอาจารย์นี่ใบ้หวยอาจารย์นี่แหละนำศาสนาไปในทางที่ผิดนะประชาชนก็จะด้อยคุณภาพประชาชนจะไม่ยอมพัฒนาตนเองจะไม่อยากทำมาหากินมีแต่กิเลสมีแต่ความอยากรวยทางลัดไม่อยากทำอะไรอยากจะรวยทางลัด ทีนี้เมื่อเมื่อมันไม่ได้รวยทางลัดแบบแบบที่ว่าศาสนาจะช่วยใช่ไหมก็เลยต้องมีการฉ้อการโกงการทุจริตการคอร์รัปชันลบราฆ่ารันฟันแทงแย่งชิงอำนาจชิงตำแหน่งกันวุ่นวายกันไปทั่วประเทศนั่นแหละเพราะเรื่องของศาสนาที่นำไปใช้ในทางที่ผิดนั้นเป็นเหตุ นะ